สวัสดีครับ พบกับ Channel Trader Slot นะ วันนี้เรามาอยู่ใน EP ที่ 31 แล้วนะครับ ออเดอร์แรกของผมเป็นคู่เงินของ EUR USD เป็นการเข้าออเดอร์ 5 นาทีนะครับ แล้วก็ใช้ Time Frame 5 นาทีในการตีแนวด้วย กราฟเนี่ยทะลุแนวต้านนะครับ แล้วก็มาสร้างแนวรับใหม่ ผมจะปรับให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง ออเดอร์นี้ก็ใช้เวลา 5 นาทีในการจบออเดอร์นะครับ แนวรับเก่า แล้วก็ลงมาสร้างแนวต้านใหม่ แล้วก็ทะลุกลับขึ้นมา ก็เป็นตามเทรนครับ follow trend เราไปกันที่ออเดอร์ถัดไปเลยนะ กับ EUR JPY กราฟเนี่ยหลุดแนวรับลงมานะครับ กำลังจะทดสอบเพื่อยืนยันแนวต้านใหม่ มีเส้นกริดด้วยนะครับ รอจังหวะ reject นะ โอเค มีจังหวะ reject แล้วนะครับ แนวเก่าเนี่ยเคยเป็นแนวต้านเก่า แล้วก็มาทำแนวรับ สุดท้ายเนี่ยกราฟลงทะลุแรงเลยนะครับ ทะลุแนวรับนี้ลงมาแรงเลย แล้วก็มีรูปแบบ PA ด้วย ยืนยันการกลับตัว ก็ลงมายาวเลยนะครับ วิ่งตามปลายไส้แท่งแดง ก็จบออเดอร์ที่ 2 ไปนะ ตามเทรนขาลงครับ มีเส้นกริด มี SMA 5 ช่วยนะครับ คู่อื่นก็มีแนวทับซ้อนเยอะนะครับ มองไม่ค่อยเห็นแล้ว หาแนวไม่ค่อยเจอแล้วนะครับ อันนี้เป็นออเดอร์รวมทั้งหมดนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่ใน EP ถัดไป สวัสดีครับ